เก่งเลยเก่งเลยทีนี้
เป็นศิลปินแห่งชาติ เป็นศิลปินที่เป็นตลอดมาโอเคอย่าด่าหนูค่ะ
อย่าพึ่งเลย เป็นทักทายคนกัน รู้จักมารยาทมั้งไอ้ห่า
มารยาทเป็นไงครับอาจารย์สะกดไงครับอาจารย์เฉลิมชัยครับ
อย่างเช่นมารยาท
ไม่ถ้าต่ำกว่านี้ไม่ใช่จะเลิม
คือมึงรู้ไหมเวลากูมาบ้านเขาเนี่ยกูต้องไปไหว้คนแก่คนเฒ่าก่อนให้เรียบร้อยมึงก็ใจไม่ใช่มาถึงสัมภาษณ์พ่อมึงเหรอ
โอ้แล้วก็ดื่มมาเลยใช่ไหมอาจารย์
มึงรู้จักมารยาทเลย
ต้องเซลต่อ
เจริญรุ่งเรือง
พี่มาต้องไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อน
ครับผมตอนนี้อาจารย์เฉลิมชัยก็
ครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
ได้เดินทางมาถึงแล้วนะฮะ
16:25 นาทีนะครับเพื่อที่ พิธีการจะได้ดำเนินต่อเนื่องไปจนถึง ตอนประธานคือหลวงพ่อเจ้าคุณ พระเทพยานเวทีจะ กล่าว สัมโมทนียกถาเปิดและจุดเทียนเวลา 18:09 นาที เวลาจะ ดำเนินไปจนถึง 18:09 นาทีเพื่อที่หลวงพ่อจะจุดเทียนจากนั้นพระสงฆ์จะเทียนโต และทุกท่านก็จะเดินเข้าไปในหอศิลป์เพื่อชมงานศิลปะของท่านอาจารย์เจริญมาบุตร ในหอศิลป์เจริญมาบุตรซึ่งจะเปิดอีกสักครู่หนึ่งนะครับในช่วงนี้ ท่านที่มาร่วมพิธีนะครับมาร่วมพิธีเปิดหอศิลป์เก้าอี้ โซนใดที่ไม่มีแดดสาดถึงแล้วเชิญนั่งได้เลยนะครับ
ก็ตอนนี้
ท่านใดที่มาร่วมนะครับเก้าอี้ตั้งใดที่แดดมันก็ฟาด นั่งได้เลยนะครับ
กราบนมัสการ
เก้าอี้ที่หุ้มผ้าสีขาวข้างหลังนั่งได้เลยนะครับยกเว้นตั้งหน้าเป็นของผู้เจ้าบดายครับตั้งหลังนั่งได้เลยครับนั่ง
ผมไม่แน่ใจว่า พระคุณเจ้าเปิ่น ให้เข้ามานี่เลยครับ
เก้าอี้ไม้นั่งได้เลยนะครับ เดี๋ยว เมื่อพร้อมก็จะเริ่มพิธีแล้วนะครับ
อาจารย์ครับผม ในภูมิใจครับ ตอนนั้นผมเป็นปลัด
อ๋อเมื่อ
กำ
ครับผมเป็นปลัด
อัน
แห่งสัก 10 นาทีก็จะเริ่ม
น้อย กับผู้ว่าธนเสกไปหาอาจารย์ที่อาจารย์เอาจตุคาม
อ๋อสมัยท่านนั้นเสร็จแล้ว
ตัวน้อยๆ เดี๋ยวจะขอบารมีอาจารย์มาช่วย คือคำชี้แนะที่พุทธอุทยานที่คณะสงฆ์จะจัดตอนนี้อาจารย์ก็ทำอยู่ครับได้รับคำแนะนำจากอาจารย์ขอบคุณครับ
ดีนะ
ก็เคยแฝงวัดที่โลกอาราม
มาเมื่อไหร่เนี่ยมาเพ่เมื่อไหร่ล่ะ
ผมอยู่นี่ตั้งแต่ผู้ว่าธนเสกปี51เนาะที่ไปหาอาจารย์ครับ50
โอ้กะ ตอนนั้นก็อยู่นี่กะเป็นนี่กะ
ครับตอนนั้นผมอยู่เป็นปลัดน้อยเป็นเลขาอยู่ที่เมืองพุทธครับอยู่จังหวัด
แต่เป็นนายอำเภอมาที่เป็นตีแรกอะ
ครับที่แรกครับ 2-3 ปีแล้วครับ
ครับท่านที่มาร่วมพิธีเปิดหอศิลป์เจริญมาบุตรทุกท่านนะครับในช่วงนี้ขอเชิญ
ก็ได้บารมีอาจารย์ลูกยังเก็บอยู่นะครับถามหลวงพ่อไปแล้วครับวัดที่โลกอาราม
นั่งเก้าอี้ด้านหน้าหอศิลป์ได้เลยนะครับแถวที่ 2 เป็นต้นไปนั่งได้เลยครับอีก10 นาทีเราจะเริ่มพิธีเปิดแล้วนะค่รับ
จี้ครับอยู่ที่ ที่อาจารย์ใบ แต ผู้ว่าธนเสกมันเสีย
ท่านที่มาเรียนเชิญท่านศิลปินเรียนเชิญท่านนายกสมาคมขัวศิลปะ
เดี๋ยวผมไป ป้าเขาสักหน่อย
ศิลปินจากขัวศิลปะนะครับนั่งหลังท่านเจ้าคุณได้เลยครับ
นั่งนี่ก่อนนะ
นั่งหลัง
ครับ
ผม
เก้าอี้ที่จัดไว้
โอ้ เดี๋ยวท่านจะมาแล้วครับ
ที่เป็น เก้าอี้ไม้สักทุนกวาวนะครับขอเชิญนั่งได้เลยครับ ท่านสาธุชนที่มาร่วมนะครับตอนนี้เราจะเริ่มเปิดแล้วนะครับเราจะเปิดตอน 4:25 ครับ เรียนเชิญท่านนายกสมาคมขัวศิลปะ และ
เฮ้ยฟัง
พลพรรคขัวศิลป์ เรียนเชิญผู้สะสมงานศิลป์ทุกท่านนะครับ
เจอเสียนงด้วยนะ
นั่งเก้าอี้ไม้ถัดจาก ท่านอาจารย์เฉลิมชัยโกสิทธิพิพัฒน์
เสียสวัสดีครับ
และท่านอาจารย์พิบูลศักดิ์ละครพลนะครับด้านขวามือ
<laughs> นี่ครับเสียนงครับเป็นสนับสนุนแก๊บดำที่พี่ปลูกเก้าไม้หนองเลงซ้ายนะขอบคุณเสียมครับนะครับ
เชิญขอเรียนเชิญในช่วงนี้นะครับ กิจกรรมจะ
นี่ฮะ
เริ่มอีก7 นาทีถัดจากนี้ไป
ก็ในปะเสียแล้วครับก็มีโอกาสได้ขอบคุณนะครับผม
เอาจะเป็นน้องที่นั่งปืนเก้าไม้ปูนออกมาได้เลยนะครับออกมานั่งที่
แล้วก็
ตั้งหลังนี่นะครับแดดมันฟาดมาถึงแล้วครับหลังสาธุเจ้านี่นะครับ
ทราบข่าวว่า เสียก็ได้ มีภาพของอาจารย์เฉลิมชัยไว้ที่โฮงสีไว้
เข้ามานั่งได้เลยนะครับเชิญมานั่ง ที่
หลายภาพอยู่เหมือนกันนะฮะ
เก้าอี้ห่มผ้าขาวนะครับเก้าอี้ไม้ตั้งหน้าเอาไว้ให้
โรงสีแม่ใจธนโชติวัฒน์นะฮะ
นักสะสมงานศิลปะ ได้นั่งตั้งหน้านะครับวันนี้มาจากกรุงเทพมาจากต่างจังหวัดเพื่อมาร่วมเป็นเกียรตินะครับ
อินเดียประกาศไม่ตก แล้วก็เงินเหรียญมัน อ่อนด้วย ก็เลยดีขึ้น ขึ้นเยอะครับ ขึ้นเกณฑ์ประมาณ 4,000
ตอนนี้มีศิลปินหลายๆท่านก็มาแสดงความยินดีกับอาจารย์เจริญนะฮะ
ไปดิเห็นไหม โอ้ เปิดหาเนี่ยตั้งเป็นนั่นจะได้ สิ่งเจียถ้ามันจะแย่งได้สิ่งที่สร้างสรรค์ไม่นำจะได้ นั่นแหละคนมัน
ครับในช่วงนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับนั่งเก้าอี้ด้านหลัง
โบราณมันนัก
ของพระคุณท่านนะครับ
โอ้ยิ้มต้องไปหวังอะ
เก้าอี้ด้านหน้าจะเป็น ที่นั่งสำหรับที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 6 เจ้าคณะจังหวัด
เนี่ยถ้าเอาแปลงกันอย่างนี้คนเดียวเขาแปลงอย่างก็ได้
พะเยา
ถูกป่ะ แต่ว่าถ้ามันเป็นของกลางของประเทศเนี่ยมันยาก คนเหงานักอ่ะ
แล้วอาจารย์เพิ่งมาถึงก็ครับอาจารย์นะครับ หันกาเฟสโอ้โหขี่มอเตอร์ไซค์หม่นขนาด อิจฉานะชีวิต
ชีวิตแม่งโคตรสุดยอด
เออ นั่นเลย โอ้โหอิจฉาขนาด กินอยู่กับปืนดินนี่นะ เนาะ จริงๆเขาเกิดมาจากดินเหมือนกัน
นี่ก็มี การบรรเลงเพลงคลอไปเรื่อยๆนะฮะศิลปินนะฮะ ไพเราะมากครับ ได้ภาพนักแล้วครับพี่นพล
ก็เก็บได้อยู่
ได้อยู่นะครับ <laughs> นี่เขากลับดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเนี่ยเหมือนไม้แอลมาพอด้วยกันครับพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจก็ ตีบ่ได้มีโอกาสมานะ <laughs> ถือว่าเป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจมา เพื่อกำลังใจอาจารย์เจริญด้วยนะครับอาจารย์เจริญมาบุตรเป็นก็ตั้งใจทำศิลปะ30 กว่าปีมาแสดงในวันนี้นะฮะ
ครับขอเรียนเชิญนักสะสมงานศิลป์ เก้าอี้ที่จัดไว้แถวหน้าสุดนะครับ นั่งเตอะเปิ้นเป็นนักสะสมคนหนึ่งนะนั่งก่อน บดีคัดเปิ้นครับเชิญเลยครับเชิญท่านนั่งก่อน บดีคัดเปิ้นครับเปิ้นก็นั่งให้เปิ้นนั่งไปก่อน ครับทุกท่านที่มานะครับขอเชิญ ลงทะเบียนที่เต็นท์สีเหลืองนะครับ ลงทะเบียนเสร็จแล้วจะได้รับ เหรียญกลับตาลปัตรท่านละ1เหรียญ ลงทะเบียนลงแจ้งชื่อนามสกุลที่อยู่ ลงลายมือชื่อและรับเหรียญ ท่านใดที่ลงทะเบียนแล้วขอเชิญเข้านั่งเก้าอี้ ที่จัดไว้ด้านหน้าหอศิลป์เจริญมาบุตร เพื่อร่วมพิธีเปิดอีกสักครู่จะเปิดแล้วนะครับ รอให้ท่านผู้มีเกียรติพร้อมพระคุณท่านซึ่งอยู่ในห้องรับรอง มานั่งที่อาสนะก็จะเริ่ม พิธีเปิด พิธีเปิดจะเริ่มจากการแสดงต้อนรับจากนักเรียนโรงเรียนแม่ใจวิทยาคม จากนั้นท่านอาจารย์เจริญมาบุตร ผู้ รังสรรค์งานศิลปะและสร้างหอศิลป์เจริญมาบุตรจะกล่าวต้อนรับ ต่อด้วยอาจารย์พิบูลศักดิ์วครพลศิลปินแห่งชาติ
นี่ก็เตรียมตัวต้อนรับนะฮะ <laughs> การแสดงพร้อม
อ่านบทกวีนิพนธ์โดยมีอาจารย์สันติสิริโคชพันธ์ เป็นผู้เป่าขลุ่ยลำนำเพลงและลำนำบทกวี จากนั้นท่านเจ้าคุณพระเมธีวชิโรดม หรือท่านววชิรเมธีปาฐกถาพิเศษ
ท่านนายอำเภอแม่ใจของเขานะนายอำเภอรัตจันทิมา
ท่านอาจารย์เจริญมาบุตรถวายตลปัตร และท่านสัตเมธีดร.
กับคุณนายกับมาต้อยนะฮะนี่ฮะสวัสดีครับ
เฉลิมชัยโกสิทธิพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติ จะบรรยายพิเศษ
วันนี้ครับ G-Folk วัน
ครับ
จากนั้นจะเป็นพิธีเปิดนะครับโดยท่านเจ้าคุณพระราชปริยัติกล่าวแสดงความยินดี
นี้เป็นตัวแทนของคนแม่ใจนะครับมาร่วมยินดีกับศิลปิน จังหวัดพะเยาและเป็นคน
อาจารย์เจริญมาบุตรถวายตลปัตรพระเทพยานเวทีกล่าวสัมโมทนียกถา
แม่ใจโดยกำเนิด และเปิ้นช่วยสรรสร้างอย่างเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้น
เปิดหอศิลป์จากนั้นพระคุณท่านจะจุดเทียน
แม่ใจดังกับเนี่ยนะครับก็วันนี้มาแสดงความยินดีกับเปิ้นเนาะ
ซึ่งตั้งอยู่ตรงกลาง
และเดี๋ยวเปิ้นจะแปลงอย่างให้แม่ใจและก็จังหวัดพะเยาให้ผมนักครับ
เมื่อจุดเทียนแล้วพระสงฆ์จะเจริญชัยมงคลคาถา
ครับผมครับขอบคุณท่านนายอำเภอครับผมนี่มาให้กำลังใจกันนะฮะ
นำท่านผู้มีเกียรติเข้าชมหอศิลป์ชมงานศิลปะภายในหอศิลป์
วันนี้ก็มีนักสะสมนะฮะ
ซึ่งหอศิลป์หลังนี้นะครับจัดพิธีเปิดวันนี้
งานศิลปะหลายๆท่านก็มาร่วมงานต้อยนะฮะ
วัน คล้ายวันเกิดของพระอาจารย์เจริญมาบุตรซึ่งเกิดที่ พื้นที่นี้บนผืนแผ่นดินนี้นะครับที่บนที่ดินแปลงนี้
แม่ครูสวัสดีครั
มีหมอตำแยทำคลอดนะครับ
บ เมาหลายๆภาพนะแม่ครู
แล้วก็ฝังรกเอาไว้ที่นี่ เมื่อรับราชการเจริญก้าวหน้าเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียง
นี่ครับ นี่ หมดแดงได้ภาพไปแล้วนะจองไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะแม่สวัสดีครับแม่ครูครับ
ก็ได้มาสร้างหอศิลป์ใน อาณาบริเวณ 2 ไร่ มีอาคารอยู่ 3อาคารหลักนะครับอาคารหอศิลป์ที่อยู่ด้านหน้าท่านผู้มีเกียรติจะแสดงผลงานศิลปะของท่านอาจารย์เจริญ
จองภาพเพื่อผมด้วยเด้อ นี่ครับ
ส่วนอาคารด้านซ้ายนะครับที่เป็นสีดำๆหอดำในสำหรับจำหน่าย
สวัสดีครับพี่บ๊วยครับรายการอะไรครับที่มาทำรายการสัมภาษณ์
รายการมาเนี่ยครับ
ครับเป็นราย
อยู่ในช่องสารพันมูครับ YouTube
ภาพพิมพ์ แล้วก็มีรูปปั้นซึ่งอยู่
YouTube
สอเสือสระอารอเรือพอพาแม่นากาศนอนหนูมอม้าสระอูเลยครับ
ด้านขวามือสุดริมสุดด้านใน
YouTube Facebook สารพันมู ชื่อรายการว่าหิ้วย่ามตามท่านวอครับ
อ๋อครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวจะไปติดตามนะครับผม
เฉียบ
นี่
เชิญพี่น้องขวดศิลปะครับ
ได้คำตอบแล้วครับว่ารายการที่มานี่นะฮะ
มอบ กระเช้าดอกไม้ให้กับท่านอาจารย์เฉลิมชัยโกศิพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติ
จื่อกับตะกี้เลยครับ นี่
มอบให้ อาจารย์เจริญ เชิญครับ
ครับ
คณะใดมีแจกันดอกไม้มีช่อดอกไม้เรียนเชิญช่วงนี้นะครับ
ฮะ <laughs> ขอเลยขอเลย
เชิญเข้าได้เลยครับจะได้ต่อเนื่องกัน ในช่วงพิธีจะไม่สะดวกแล้วนะครับ
ได้ครับ เราไปข้างในดีกว่าพี่โจ เฮ้ยเดี๋ยวผมเก็บภาพอันนี้หน่อยได้เลยวิ่ง
มองกล้องนะครับ หนึ่งสอง โอเคครับ
ครับ
กับท่านใดที่มาร่วม พิธีเปิดหอศิลป์นะครับ แจ้งลูกหลานให้ติดตามรับชมการไลฟ์สดผ่านพะเยาทีวี
นี่ครับแม่ครู
พะเยาทีวีจะทำการไลฟ์สดตั้งแต่เวลา 4:25 ไปจนเสร็จสิ้นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ ครับในช่วงนี้ของที่ระลึกเรียนเชิญนะครับของที่ระลึก ทุกคณะที่มา มอบของที่ระลึกให้กับท่านศิลปินอาจารย์เจริญมาบุตรได้เลยนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะเข้าสู่พิธีเปิดแล้วซึ่ง พิธีจะดำเนินไปตามลำดับ พิธีการนะครับ
แสดงความยินดีนะครับ โอเค ครับเอ้าแม่ครู เอาถ่ายรูปให้แม่ครูก่อน
ก็ถือว่ามีหลายๆท่านเลยนะฮะมาแสดงความยินดี ต้องขอชื่นชม ความพยายามของอาจารย์เจริญมาบุตรครับศิลปินคนพะเยาของเฮานะฮะ <laughs> อะไรแม่ สะสมผลงาน30กว่าปีนะฮะ วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแห่งขั้นหนึ่งในเรื่องของการเปิดหอศิลป์นะฮะ แล้วก็เป็นแหล่ง รวบรวมศิลปะ ของพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจครับเป็น
ขอกำนะครับขอกำ
ครับสำหรับท่านที่มาร่วมพิธีเปิดหอศิลป์เจริญมาบุตรนะครับด้านขวามือของท่านเมื่อเข้ามาอยู่ซ้ายมือเต็นท์สีเหลืองนะครับจะมีจุดลงทะเบียน ลงทะเบียนแล้วรับของที่ระลึกเหรียญกลับตาลปัตรส่วนท่านใดที่จองเหรียญไว้ลงทะเบียนและรับเหรียญได้เลยนะครับมีเป็นชุด3เนื้อและแยกเนื้อ เนื้อเงินจะราคาสูงกว่าเนื้ออื่นส่วนเสื้อที่ระลึก อยู่ด้านขวามือเช่นเดียวกันนะครับสีขาวกับสีดำราคาเดียวกันตัวละ200ถ้าท่านใดซื้อ2ตัวคิดราคาพิเศษนะครับ2ตัว400เชิญเสื้ออยู่ด้านขวามือของแต่ละท่านนะครับ เอ๊ะมันพิเศษยังไงซื้อ1ตัว200ครับสีดำ200สีขาว200ถ้าซื้อ2ตัวคู่กันดำกับดำขาวกับขาวขาวกับดำคิดราคาพิเศษ400ครับ
โอเคครับผมเดี๋ยว เอาพักคลิปนี้ไว้เตาอี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยว
ญาติโยมไม่ต้องให้ท่านเจ้าคณะจังหวัดลงทะเบียนนะถวายเหรียญท่านเจ้าคุณเลยถวายเหรียญท่านเจ้าคุณเลย
ถ้าเริ่มพิธีการเปิดเป็นอย่างทางการแต่ใดเดี๋ยวเรามาดูกันครับช่วงนี้ผมขออนุญาตเก็บภาพนิ่งกันนะผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ถวายเหรียญท่านเจ้าคุณหนึ่งเหรียญพระอาจารย์เจริญจะถวาย ลืมบอกไปว่าถ้าเป็นพระผู้